น้ำตลาดบ่มี
หืม
โลกอะไรของ
ข่อยกินอยู่พุ่น
ข่อยอยากกินอยู่ปุ่น
อืมกินอยู่พุ่น เอาหมักผม
15,000 30
โอ้ยน้ำมันเจ้าหล่ะเออมันไหลกับที่เรียกกันที่นี่เนี่ย
เนาะเดี๋ยวจาก
ตามไปดิ
โลกอะไรนี่
เปิดมาขายยังไงทุกคน
เสีย กับสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะวันนี้เปิดภาพมากายอยู่ในบรรยากาศ กินข้าวสบายดีเด้อทางน้องพลอย
สบายดีทุกคนเนาะ
เด้อสบายดีทางสวัสดิ์
โอ้ยสบายดีสบายดีเจ้าของ
โทสบายดีทางสาระหน่อยเด้อเนาะ
สบายดี
เมนว่าของ
สบายดีทางไอเสิร์ต สบายทางวาทิลัดเด้อ เด้อมาเข้ามากินข้าว มื้อนี้ก็มากินข้าวสามัคคีอยู่เฮือนสาว ปีเนาะ ป้าโทมียังแหม่มื้อนี้บ่ใช่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกัน อันนี้ก็คือตาเป็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือ ลาบ เป็ด
ข้าวฮ้อนๆนี่กันเนาะ
ต้มเป็ด
แต่ว่าติ๊บ
ลงสีมือก่อนโมกันนะ
บาทแบ่งไหมเอ้ยล่ะ
แบ่ง
นั่นบ่ฮ้อนนะ
เจ้ายาอันนั่นเด้ ป้าผู้สาวสวยเฮาสาวงามเฮามามื้อนี้ แน่ สวัสดีลงมือบ่
จะลงมือก่อนโม
ป้าสวัสดี
สู้สีมือเนาะเด้อ
โชว์ฝีมือในการกินโชว์ฝีมือในการเฮ็ด
สีมือในการกิน ขนาดร้านนี้เนาะ
โอเคเอาเป็นจังได๋ บอกความจริงเป็นสิ่งบ่ตายได้สิเออเอาเป็นจังอ้าวเจากระเป๋าเนี่ย
บ่ฮ้อน
เป็นจังไดเด้
แซ่บแห้งหลายเนาะโอ้มือก่อนโมแซ่บ
ค่อยคิดว่าเจ้าชดน้ำต้มบ่แม่นเนาะ
สบายดีเด้อทุกคนนะทุกคน
โอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี สบายดีสบายดี เนาะ
ไปสู้สีมือก่อนโม
ปาเถอะ เช็ดชูบ่มีเลยน้องล่ะ
น้องพลอยลงมือเดี๋ยวบ่น้องพลอย
น้องพลอยลงมือเลย
ขนาดร้านนี้คือกันบ่
คือกันนี่แหละ
ไอ้ขอโทษลูกหลานขอโทษขอโทษ ผู้ทางสาวลอยก็มานั่งกันนั่งกินกันสาวลอย
มาเด้อกิน FC เบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้มากินข้าว
ไม่เอาสวยมาเนี่ย
เอาอันเข้ามาจุ๊บ นั่งแม่นั่งยังอ่ะ
มาได้
จกเสื้อผ้าที่ว่าเขาห่อนเลย
ว่าเสิร์ชอึ้งว่า มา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 
ยังก็
ผู้สาวมาไหม อ้ายบ่เสิร์ชย่านกล้องบ่ ป้าปั่นข้าวเหนียว
ก่อนเด้อ
หยุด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  สาวสวยเขากำลังมา มานั่งกินมานั่งกินลงมานั่งกินนำกันเด้อ
นั่นในหวาน เข้ามาเข้ามา
เข้ามาน้องน้ำฝน สบายดีทางน้องน้ำฝนเด้อ เด้อมานั่งกินข้าวนำกันนำนี้เนาะ
คน
อันมาลองอันนั่นก่อน
จบลงมือ
อ้าวสบายดีทางสาวลอย
สบายดี
เด้อมานั่งกินข้าวนำกันเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นจั่งใดฝีมือไผเฮ็ดนี่ลาบนี่
ซีมือทางพี่
สาวปีเพิ่นบ่ โดยมาแม่
พี่ ครัวเนาะมานี้
มาแม่หวานมานั่ง
มานั่งกินนำกันเด้อ
ที่หวานมาทางนี้ก็ได้
<laughs>
มาฮะเราเถอะ
แซ่บบ่
เบียร์บ่เป็น
อืม
เราท่านสาวาสเลย
ลงมือก่อนนะลงมือก่อน มาเด้
ก็
อทุกคนพ่อแม่พี่น้อง
มาของตากันหลายคน
แม่น
ไอ้ซับปี้ไปใช่นะ
ชิมก็
อ๋อ
บ่แม่น
กินไม่เผ็ดอย่างเดียว
ความหมายก็คืออั่นเขาหยำยาก
ได้ไร
หยำยากอื้อหือว่าซั่น
แซ่บแซ่บเออยังไม่ได้ซีมต้มเนาะซีมแต่ลาบ
อาหาร เลือดแป้ง
เบิ่งข้อยลองซิมันต้มโอ๊ยต้มคือมาแจนอีกก็ได้บ่
นี่น่ะ
เอามีหลายอันเตเนาะเดี๋ยวจริงก่อน
ขอมะเขือก่อนเด้อ
แซ่บบ่น้องฝนอยากทันได้ชิมเนาะ
ถ่ายเอาสามมือโดยตรงอย่างเนาะ
กิน
โอ้ยตกแล้ว
หารถพนักงานมาหารถ
ประมาณ
ไอ้เสร็จเขาไหมแม่เสร็จ แซ่บบ่
ส่งเปียกส่งเปียกทำไง
ไปลุยยังมา
สาวโสดจ้ะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวสิหยุดกินข้าวกันเนาะ เดี๋ยวทางเราสาวโสดกินข้าวบ่อิ่ม หยำยากบ่ หรือปกติ
ธรรมดา
ธรรมดาว่ะ แบบยากว่ะ สด
เออว่าเถอะ
ได้เสร็จลองดู
โอ้ไม่สีมือครับพี่
ครับนะ กำเลย
แซ่บเก่าละ
เป็นแท่งเลย
แซ่บคือสุดก่อนนะสุดก่อนก็แซ่บ
เผ็ดดิบบ่มี
ปะ
เผ็ดดิบ แล้วฝน เผ็ดดิบ
เดือดแดง แดงหาที่หนึ่ง
พี่เผ็ดดิบบ่แม่
เป็นพูดอย่างเงี้ย
น้ำ
ข่าวทั้งนั้นนี่ก็คอก็ เฮ้ย ยกมาอีกเลย
หมดแล้ว
เห็นแล้ว ยอดปะ
มาที่เราก่อนเมื่อกี้
ยอดมาเสือ ที่นั่งเสียมา
คือหยำยาก
จ่อยเลยเนาะ
อืม ສີມືສາວປີ
ซีมือได้กี่มือ
<laughs> เป็นจั่งใดวะติ ขอชิมคำหนึ่ง
จบมืออ่านเขา เนาะ
ฮ้อนแฮงขนาด
กินแปลงเลย
แม่นี่ น้องพลอย
จักโมงอ่ะ
บ่ลองมาจะครับ
ดีตื่น
ลองอีหยัง
น้อยบ่ลอง
มะเขือ
ลองทำ
จ่อแล้ว
เคยกินมาสบาย
บ่กินบ่เคยกินกินแล้วบ่เคยเลย
สากเบาแท้บัด
โอ้ย
ขายหนึ่งเนาะ มันเผ็ด
เผ็ดดิบหมด
มันพีดิ
เสมอเคยกินบ่เลือดแปลง
อืมไข่มือบ่เคยเทื่อ
เคยหน่อย
อืม
เคยหน่อย
บ่บ่เคยเตือที่บ่กินแต่แป้งนะว่ะ
สาวเหมยบ่เคยเทื่อเลยกินแต่แป้ง
เอากันเองแล้ว
บนหน้าคนจับ
หักลำกันเองนะ
มันเป็นจังได๋เสิสุดยอดอยู่ได้อจ้ะ
เดี๋ยวๆพี่น้องเด้อ
นั่นน่ะเหรอวะ
หน้าขาวแน่ถ่าย หน้าดำกว่าเนาะ
อืม จะเบิ่งหน้าครับพี่ก็หน้าเจ้าได้เจิด หน้าจะปีขาวเลย
เทียบกับหน้าทางข้าวโพดอีกไหมโหด
เดี๋ยวจะไปตีกล้องสาวเหมยอีกบ้า
กองเจ้าเลิกกันคนแต่มือกอง กองที่กับดาวเดียว
บางคนเห็นสวัสดิ์กินข้าวนอนที่ไหนสวัสดิ์กินข้าว
แซ่บมาเด้อทุกคนเด้อ แซ่บหลาย
เสียบหลายปะ
ของล่างลามมือมัน
เชือก เขียว
อืม
ตรงนี้เมื่อวานเขาเลยขี่ไปซื้อหมะเขียวทางถังมันยังกับทางสุยบ่
อืม
ได้บ่
ไปเอาซื้อตรงหนึ่งว่ะ
งานตลาดกูมี
อืม
โลกอะไรของ
เคยกินอยู่พุ่น
ข่อยอยากกินอยู่ปุ่น
อืมเคยกินอยู่พุ่น เอาหมักพุ่น
หามาซื้อโล30
โอ้ยน้ำมันเจ้าหล่ะเออมันไหลกับที่เรียกกันที่นี่เนี่ย
ม่วนเนาะรู้จัก
ตามไปอีกเด้
ลงไปดิ
โอ้เปิดมาขายยังไงทุกคน
อืมเสีย
เอาเก็บไว้ยัง
จะได้เนาะ
ตรงไหนก็ตรงที่บ้าน
ทางง่าย ข้าว
หืม ข้าวเจ้าพันกับพ่อซื้ออยู่
ลา
เด้อ อืม ลงละทาง
สิเบิ่งไหมผมเคยเห็น
อืมโอ้ยว่าซื้อได้
เบิ่งก่อน
กินข้าวกินข้าวเด้อ
น้ำเอา
ผมกินเลยบ่เนี่ย
เอาเบิ่ง
ป้อมกินเลยบ่
ถุงซาวบ่
บ่ได้แห้งว่าเอาถุงไปเลย
มื้อนี้
แน่มึงซื้อเบอร์เกอร์ยาแล้วกินน้ำหมูก็พอ เดี๋ยวสิกินซาวะเอง
คือดีใช่ปะ
อันนี้ชุบ
ปลายมันเนาะ
อืม
3 ถุง 50
เนาะ
อืม
เผ็ดเนาะลงมา
เจ็ดสามถุง50
เรียกเสียจ้ะ
เดี๋ยว3 ถุง 60บ่ได้บ่
เหลือสามถุงนี้ว่ะ
ธรรมดาเนาะ
เดี๋ยว3 ถุง
สามถุงนี่8ชิป เนาะในของแท้
จ้านำบ่ไอ้เสิร์
ก็จนโตแล้ว
เอาไปต่อดิ
ถุงเลยครับ
ฮ้อนก็ฮ้อน ใส่มะเขือเทศ
หลังไป
โอเคเนาะทางจำมาเองก็จะได้ขอตัวปิดคลิปลงทำนี้ก่อนเนาะ
ไปอ่ะ
ก็ขอบใจทางทัปปี้
นี่เขามาหนังบ่
<laughs> มาชื่อว่าระยะห่างเนาะจะได้ขอตัวปิดคลิปลงก่อน โอ้ แทบบ่เนี่ย ตัวกินเกลี้ยงหันยังบ่ยาเนาะ
เด้อมาเด้อ
อันนี้ก็จะ เบิดเลยนะ
เป็นวัตถุด้วยคนเราจังยา
นี่มามามา